มาแล้วครับ พรุ่งนี้นะฮะ ใครที่เป็นสาวก ใครที่เป็นอากาเซ่เตรียมตัวให้ดีครับ จะเปิดขายบัตรแล้วนะ 10 โมงตรงนะครับ พร้อมหรือยัง คอนเสิร์ตใหญ่ของ JB ครับ ศิลปินมากความสามารถแห่ง Marf Company กับงาน 2025 JB Concert Tape Reload Finale in Bangkok ครับ งานนี้นะฮะยังได้ทีมผู้จัดแบบมือโปรสุดๆไปเลยนะ ที่ JB เขาไว้ใจมาตลอดเลยเบ็กซ์นั่นเอง กลับมาร่วมงานอีกครั้งครับ พร้อมด้วย YJ Partner และก็ Proud to จับมือร่วมกันทำโชว์สุดประทับใจ งานจะถูกจัดขึ้น 2 รอบการแสดงนะครับ วันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน และวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน รอบ 18 นาฬิกาครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี บัตรราคาเริ่มต้น 2,900 บาทถึง 9,900 บาท โดยบัตร 9,900 บาทเนี่ยคุณจะได้สิทธิ์ถ่ายรูปกับ JB 1 ต่อ 1 สิทธิพิเศษขนาดนี้มีจำนวนจำกัดนะฮะ
โอ้
เรามีคลิปเพื่อน JB มาฝากอ้อนแฟนๆชาวไทยว่ายังไง เชิญครับ
สวัสดีครับ 갓세븐 JB ครับ 안녕하세요 여러분. 갓세븐 JB입니다. 다들 잘 지내고 계신가요? 지난 1월에 태국 콘서트 이후 마지막으로 추억을 남기기 위해서 여러분들과 함께 콘서트를 또 이렇게 제가 준비를 했습니다. 바로 2025 JB 콘서트 Tape Reload Finale in Bangkok인데요. 그럼 아가새 여러분들 2025년 11월 1일, 2일 임팩트 아레나에서 만나요. 바이바이.
สองรอบการแสดงเท่านั้นเสาร์ที่ 1 พฤศจิกาอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกาค่ะ 6 โมงเย็น Impact Arena นะคะ บัตร 9,900 นี่ 1 ต่อ 1 ถ่ายรูปคู่เลยนะคะ เพื่อนรักมาอ้อนขนาดนี้แล้วอย่าลืมกดบัตรนะคะมาเจอ JB พร้อมกันนะคะ บอกเลยว่าเสาร์ที่ 27 กันยายนนี้ 10 โมงตรงไทยทิเก็ตเมเจอร์นะคะ ขอให้คาเซ่ทุกท่านนะคะ ได้บัตรโซนที่คุณต้องการ ติดตามข้อมูลทุกอย่างที่ Facebook นะคะ หรือ X นะคะที่ @beck_concert ค่ะ
ทั้งตื่นเต้น ทั้งดีใจแทนอากาเซ่นะ ก็จะได้กลับมาเจอเพื่อนของเขาอีกครั้งหนึ่งเขาใช้คำว่าเพื่อนนะ
เชื่อไหมว่าพี่ได้บัตร 2,900
ล่ะพี่
เพราะว่า 9,900 พี่ไม่ทันหรอก
เขาต้องแย่งกันแบบ
โอ้ โหสุดๆ พี่อาร์ม
เนาะ
แล้ว1 ต่อ 1 อย่างเงี้ย
โอ้โหสุดยอดสิทธิพิเศษนะคุณผู้ชม
ยอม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 เพื่อนนะ
ครับ
อืม